เอาละครับ ในส่วนของปืนที่เพิ่ม red dot เข้ามา กับปืนแดง ปืนเก่าๆที่ไม่มี red dot ในส่วนนี้ก็จะมีปืน AS War Peacekeeper ที่เพิ่มเข้ามาเป็นปืนแรกเลยนะ ที่เพิ่มเข้ามาเป็นปืนแรกเลย Peacekeeper MK2 ซีซั่นต่อมาก็จะเป็น AS War กับ Hawker นะ AS War กับ Hawker ที่จะเพิ่มเข้ามาในส่วนของ Red Dot ทำให้ ดูดีขึ้น Peacekeeper นี่สวยมาก มองง่าย มองง่ายมากๆเลยHawker ก็สวย แต่ ของ AS War นี่คล้ายๆกับ A13 เลยนะ เหมือน A13 เลยอ่ะ เพียงแต่ตัดด้านบนออกเองอ่ะ AS War อ่ะPeacekeeper ดีสุดเลย เหมือน red dot ธรรมดาปกติ แล้วก็ของ Hawker นี่ รูปทรงวงกลม แต่ว่าเพียงแค่เพิ่มขอบซ้ายขวาอารมณ์เหมือนกับ BP 50เหมือน scope BP 50เลย <laughs> อ่ะ ก็ใครสำหรับที่มีปืนแดงชุดเก่านะ ก็เพิ่มมาให้แล้วสำหรับ red dot ถึงเก่าแต่เก๋าโว๊ย <laughs> เพิ่ม red dot red sight มาให้แล้วนะครับ ก็จริงๆผมอยากให้ปืนแดงมันแบบว่ามี อัพเวลอ่ะ สำหรับคนที่แบบ เอ้ยไม่ใช่แบบ ให้มันแบบมี คือเราอัพตันแล้วหรือว่าอัพเวล3อะไรเงี้ย มันควรจะเหมือนกับปืนชุดใหม่ๆ แบบอย่า จริงอยู่ที่มันเพิ่ม red dot เข้ามาให้นะ แต่ว่า อยากให้มันแบบว่า เปลี่ยนรูปแบบของ scope ให้มันมี3รูปแบบเหมือนพวกปืนใหม่ๆอ่ะจะดีมากเลย แต่มันพวกปืนเก่าๆมันเหมือนกับ ให้มาแค่ อันเดียว มันควรจะแบบมีเปลี่ยนรูปแบบเหมือนกับ U9 อย่างเงี้ย เปลี่ยนสามเหลี่ยม เปลี่ยนเป็นหยักๆอะไรเงี้ย ให้มัน คนเขาอยากจะกลับไปซื้ออ่ะ ให้มันดูน่าสนใจอ่ะ นี่แบบว่า โอ้โห เพิ่มแค่ scope มาอย่างเดียวมัน ก็ไม่ต่างกับปืน ส้มปกติ อย่างนี้คนเขาไปซื้อปืนส้มไม่ดีกว่าเหรอ อ่ะรอดูในอนาคตเผื่อเขาจะอัพเวลเพิ่มขึ้น มีการพัฒนา red dot scope ให้มันแบบว่ามีเวล2เวล3นะ อ่ะเราติดตามกันข่าวหน้านะครับ ชอบฝากกดใจกดติดตามแล้วคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ ฝากกดแชร์ให้เพื่อนเผื่อเพื่อนยังไม่รู้ข่าว เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย